เรื่องราวของความสัมพันธ์ที่เกินเลยของหนุ่มสาวมหาลัย ทั้งคู่นั้นได้เลือกทำในสิ่งผิด และผลกรรมที่ตามมาเพื่อทวงจากการกระทำบางอย่างในอดีตทำให้พวกเขานั้นต้องรับในผลกรรมที่ยากจะนึกถึงจนติดตามพวกเขาไปจนถึงวันตาย บางทีสิ่งที่เราคิดว่าเป็นแค่เรื่องระหว่างเราสองคน มันอาจจะไม่เป็นเช่นนั้นก็ได้
สุดท้ายเธอก็แค่ลวงหลอกลวงหลอกจะไม่จำเป็นต้องแสดงดอกดูออกในคำว่ารักที่เธอบอกเธอหลอกหลอกให้ฉันเชื่อในเธอแต่สุดท้ายเธอก็ไปกับ
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม
Speaker, speaker.
วันนี้ผมจะมาทำการสปอยภาพยนตร์เรื่องเงากรรมใครกรรมมัน เนื้อหาในคลิปนี้คือการสปอยและสรุปเนื้อหาสำคัญของภาพยนตร์ ถ้ามีตรงไหนผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผม เงากรรมใครกรรมมันในตอนแท้ง เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่วัยรุ่นคนหนึ่งที่เขานั้นมีชื่อว่านัทซึ่งนัทนั้นเขาได้กลับมาที่ห้องของเขาที่อยู่กับแฟนสาวที่มีชื่อว่าส้ม และมาบอกกับส้มว่า วันนี้อาจารย์นั้นชมงานของเขาว่าดีมากๆเลย นัทเข้าเรียนคณะนิเทศศาสตร์ และกำลังฝึกงานเป็นตากล้องอยู่ เขานั้นคิดว่าอนาคตของเขากำลังจะไปได้ไกล แต่แล้วส้มก็หันมาบอกกับนัทด้วยสีหน้าที่เศร้าหมองและกำลังร้องไห้ว่าเธอกำลังตั้งท้อง ซึ่งก็ทำให้นัทนั้นถึงกับเครียดไปเลย เหมือนว่าสิ่งที่เขานั้นกำลังหวัง มันกำลังจะจบลงไป เรื่องราวตัดมาสามปีต่อมา ณ ขณะนี้บริษัทที่ส้มนั้นกำลังทำอยู่ จู่ๆก็ปิดตัว และส้มก็ถูกให้ออกจากงาน เธอจึงต้องเก็บข้าวของ และบอกลากับเพื่อนๆที่ทำงานของเธอ และไม่รู้ว่าชีวิตของเธอนั้นจะทำอย่างไรต่อไป เรื่องราวตัดมาที่นัทซึ่งวันนี้นัทเขามีงานถ่ายภาพ แต่เขานั้นมาสาย เมื่อเขานั้นมาถึง เขาก็ขอโทษลูกค้าที่เขานัดเอาไว้ และก็รีบเอากล้องขึ้นมา เพื่อถ่ายรูปให้กับลูกค้า แต่ลูกค้านั้นก็ทำท่าไม่พอใจ ไม่ว่านัทนั้นจะบอกให้ลูกค้านั้นทำแบบไหน ลูกค้าก็ไม่ยอมทำท่าทางตาม พวกเขาคงโกรธที่นัทนั้นมาสาย ส่วนนัทนั้นก็แสดงสีหน้าไม่พอใจออกมา และถามว่าพี่จะถ่ายไหม พวกลูกค้านั้นกลับบอกว่าไม่ถ่ายแล้ว ซึ่งพฤติกรรมที่นัทนั้นทำแบบนั้นกับลูกค้าทำให้หัวหน้าของนัทนั้นไม่พอใจเป็นอย่างมาก เขาจึงต่อว่านัทและก็ไล่นัทออกในทันที ซึ่งนัทนั้นเขาก็รู้สึกเซ็งมากๆ และกำลังจะกลับไปหาส้ม แต่เมื่อเขานั้นเดินออกมา เขาก็ได้เจอกับวิญญาณผีเด็กที่มาปรากฏตัวให้นัทเห็น ซึ่งนัทก็ตกใจเป็นอย่างมาก และรีบวิ่งหนีไป หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาที่ส้ม ส้ม เธอได้นั่งรถแท็กซี่ และเก็บข้าวของของเธอจากออฟฟิศกำลังจะกลับมาที่หอพักของเธอ ซึ่งขณะที่เธอลงจากรถแท็กซี่ แท็กซี่ก็เรียกส้มแล้วก็บอกให้ส้มนั้นช่วยปิดประตูรถให้กับเขาหน่อย แต่ส้มนั้นก็รู้สึกเอะใจ เพราะว่าเมื่อกี้เธอปิดประตูไปแล้ว ทำไมประตูมันยังเปิดอยู่ หลังจากนั้นส้มก็เดินขึ้นไปที่ห้องของเธอ และเธอก็สังเกตเห็นว่ามีเด็กน้อยมายืนที่ด้านหลังของเธอ ซึ่งส้มเธอก็ไม่รู้ว่าเป็นลูกเต้าเหล่าใคร ขณะที่ส้มกำลังจะเปิดประตูเข้าไปในห้องเธอหันกลับมามองเด็กน้อยคนนั้นอีกครั้งแต่จู่ๆเด็กน้อยคนนั้นก็ได้หายตัวไปแล้วเมื่อส้มเข้ามาในห้องได้เธอก็เก็บข้าวของแล้วก็มาอาบน้ำแต่เธอนั้นก็รู้สึกว่ามีใครบางคนมาอยู่ในห้องของเธอพอเธอได้ยินเสียงเหมือนข้าวของมันขยับแต่เมื่อเธอนั้นเปิดม่านของเธอออกมาและมองไปรอบๆห้องเธอก็ไม่เห็นใครอยู่ข้างนอกเลยหลังจากนั้นเมื่อส้มอาบน้ำเสร็จก็มีคนมาเคาะประตูห้องของเธอนั่นคือเจ้าของหอพักนั่นเองเธอได้มาทวงค่าเช่าห้องกับส้มส้มจึงบอกกับป้าไปว่าเธอยังไม่มีจ่ายเพราะเธอเพิ่งถูกไล่ออกจากงานบริษัทของเธอเพิ่งปิดตัวแต่ป้าก็ไม่ได้สนใจในสิ่งที่ส้มนั้นพูดสายตาของเธอนั้นมองไปที่ด้านหลังของส้มเพราะว่าเธอเห็นเงาของใครบางคนยืนอยู่ด้านหลังซึ่งป้านั้นก็คิดว่าผีเธอรู้สึกกลัวเธอจึงบอกกับส้มไปว่างั้นก็ค่อยจ่ายวันหลังก็แล้วกันเมื่อส้มนั้นปิดประตูโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้นคนที่โทรเข้ามาก็คือนัทนั่นเองนัทจึงบอกกับส้มไปว่าเขารู้สึกแปลกๆเหมือนมีอะไรบางอย่างตามติดตัวของเขาให้ส้มนั้นระวังตัวเอาไว้หลังจากที่ส้มนั้นวางสายเธอก็ตกใจเป็นอย่างมากสิ่งที่เธอได้เห็นอยู่ตรงหน้าคือวิญญาณของเด็กสาวมาปรากฏตัวให้เธอเห็นเรื่องราวตัดกลับไปที่นัทซึ่งขณะที่นัทกำลังจะเดินทางกลับมาหาส้มเขาก็รู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังตามเขาอยู่ซึ่งขณะที่เขาหันหลังไปวิญญาณของผีเด็กน้อยผู้หญิงก็พุ่งเข้ามาหานัทนัทจึงวิ่งหนีขึ้นไปบนดาดฟ้าจนเขานั้นเกือบพลาดท่าเกือบล้มไปตรงเหล็กแหลมแต่นัทนั้นก็พยุงตัวขึ้นมาได้เมื่อเขานั้นยกตัวขึ้นมาก็พบว่าวิญญาณของเด็กผีนั้นได้หายไปแล้วขณะนั้นเองเสียงโทรศัพท์ของนัทนั้นก็ดังขึ้นส้มนั้นโทรเข้ามาขณะที่นัทกำลังจะรับสายแต่เขานั้นกลับทำโทรศัพท์ของเขาตกลงไปที่ด้านล่างซึ่งเมื่อเขานั้นก้มลงไปดูก็พบว่าวิญญาณของผีเด็กยืนอยู่ที่ด้านล่างและจ้องมองมาที่นัทซึ่งนัทนั้นก็ตกใจกลัวและกำลังจะวิ่งหนีจนเขานั้นไปชนกับราวตากผ้าแต่นัทก็สามารถดึงมันออกไปได้นัทรีบวิ่งลงมาด้านล่างแล้วก็มาที่ตู้โทรศัพท์เขานั้นกดโทรไปหาส้มแล้วบอกกับส้มว่าส้มนั้นให้ระวังตัวเอาไว้นะตอนนี้เขาถูกวิญญาณผีเด็กนั้นตามล่าอยู่ให้ส้มนั้นอยู่ที่ห้องห้ามออกไปไหนนัทรีบวิ่งออกไปด้านนอกเพื่อไปโบกรถแท็กซี่กลับไปหาส้มขณะที่เขานั้นนั่งอยู่บนรถเขาก็รู้สึกว่าเหมือนมีใครบางคนนั่งอยู่ข้างๆเขาเพราะว่าเบาะมันยุบลงไปเรื่องราวตัดกลับมาที่ส้มซึ่งณขณะนี้ส้มเธอกำลังแย่แล้วเพราะว่าเธอมีเส้นเลือดขึ้นบนหน้าเต็มไปหมดเพราะว่าณตอนนี้จู่ๆก็มีเลือดไหลออกมาจากตัวของส้มเหมือนเธอนั้นกำลังตกเลือดแต่จู่ๆส้มก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาสิ่งที่เธอได้เห็นเป็นเพียงแค่ความฝันของเธอเท่านั้นและเธอก็ได้เห็นนัทนั้นอยู่ตรงหน้าของเธอด้วยใบหน้าที่ซีดเซียวนัทนั้นเล่าให้ส้มฟังว่าเขาถูกวิญญาณผีเด็กตามไล่ล่าเขาขณะที่ส้มกับนัทกำลังคุยกันอยู่จู่ๆใบหน้าของนัทก็มีเลือดไหลออกมาเต็มไปหมดเลยซึ่งก็ทำให้ส้มนั้นกรีดลั่นด้วยความตกใจ สิ่งที่เธอได้เห็นอยู่ตรงหน้าเป็นเพียงแค่ความฝันของเธอเธอนั้นฝันซ้อนฝันเพราะว่าป้าเจ้าของห้องมาปลุกส้มด้วยความที่ส้มนั้นฝันไม่ดีเธอจึงถามกับป้าเจ้าของหอไปว่าป้านั้นเห็นนัดไหมนัดเป็นอะไรไปหรือเปล่าและเรื่องราวก็ย้อนไปในตอนที่นัดนั้นลงมาจากรถแท็กซี่เขานั้นเห็นวิญญาณผีเด็กที่ยืนอยู่ตรงหน้าหอพักแต่เขานั้นก็ไม่กล้าเข้ามานัดยืนอยู่ตรงกลางถนนโดยไม่ได้มองรถว่ารถกำลังวิ่งมาพอดีจนเขานั้นถูกรถชนเข้าอย่างจังและนัดก็เสียชีวิตในที่สุดเรื่องราวจึงย้อนไปเมื่อสามปีก่อนนัดเขาได้บอกกับส้มว่าเขานั้นยังไม่พร้อมที่จะเป็นพ่อคนแล้วก็คิดว่าเด็กนั้นคือภาระนัดนั้นไม่รับผิดชอบลูกจนทำให้ส้มนั้นต้องตัดสินใจที่จะไม่เอาไว้สุดท้ายแล้ววิญญาณลูกของเขาทั้งสองคนก็กลับมาเล่นงานทั้งพ่อและแม่ที่ทำร้ายเขาในวันนั้นและเรื่องราวเงากรรมใครกรรมมันในตอนแท้งก็ได้จบลงเรื่องราวในตอนนี้ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับผมเป็นเพียงเรื่องราวเบสิกที่หนังไทยทั่วไปเนี่ยก็เคยเล่นพล็อตนี้มาแล้วมากมายนะครับเป็นเรื่องราวของคู่รักที่มีลูกในตอนที่ไม่พร้อมนะครับผมสุดท้ายเนี่ยพวกเขาก็เลือกทำในสิ่งที่ผิดและเรื่องราวก็ตัดไปสามปีให้หลังนะครับผมทุกคนอาจจะงงว่าทำไมวิญญาณของผีเด็กเนี่ยไม่เล่นงานพ่อแม่ตั้งแต่หลังจากที่ทำเลยนะตอนนั้นนะครับผมบางทีเนี่ยเรื่องพวกนี้ถ้าให้คิดจากอิงจากความเป็นจริงนะไม่คิดว่าเป็นพล็อตของซีรีส์หรือละครอะไรก็แล้วแต่นะครับมันอาจจะเป็นในช่วงที่ทั้งสองคนเนี่ยกำลังจะดวงตกในตอนนั้นพวกเขาอาจจะยังดวงดีอยู่ในวันนั้นพวกเขาอาจจะยังมีบุญอยู่แต่ในวันหนึ่งที่กรรมเนี่ยมันตามมาทันถึงจุดที่พวกเขาเนี่ยไม่มีบุญเหลืออยู่แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นที่ทั้งคู่นั้นถูกไล่ออกจากงานไม่มีเงินจ่ายค่าห้องพักและก็ถูกผีลูกของตัวเองเนี่ยมาตามไล่ล่านะครับส้มเนี่ยก็ถูกผีลูกหลอกเข้าแต่เธอก็ยังรอดมาได้ส่วนนัทน่าจะกรรมหนักเลยเพราะเขาเป็นคนต้นคิดที่ให้ส้มเนี่ยไม่เอาลูกไว้นะครับแต่ว่าถ้าพูดจริงๆนะครับผมตามเนื้อเรื่องของหนังนะครับวิญญาณผีเด็กเนี่ยก็เพียงแค่มาหลอกมาหลอนเท่านั้นพวกเขาอาจจะไม่เคยไปทำบุญให้กับลูกเลยก็ได้เด็กเนี่ยอาจต้องการส่วนบุญส่วนกุศลนะครับส่วนนัทเนี่ยก็ตายเพราะอุบัติเหตุเพราะว่าเขาไปยืนอยู่กลางถนนนั่นเองถ้าให้พูดแบบ make sense ก็ต้องเป็นแบบนั้นนะครับผมเพราะว่าผีลูกของเขาทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่ได้มาทำร้ายร่างกายอะไรพวกเขาเลยนะครับสุดท้ายแล้วอย่างชื่อหนังเลยครับกรรมใครกรรมมันส้มเธอก็ต้องเสียคนรักของเธอไปหลังจากนี้เธอก็ต้องเลือกเส้นทางที่มันถูกต้องนะครับแล้วก็ต้องไปทำบุญให้กับทั้งแฟนแล้วก็ลูกของเธอด้วยนะครับผมและพวกคุณล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเลยกันนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
สุดท้ายเธอก็แค่ลวงหลอกลวงหลอกเธอไม่จำเป็นต้องแสดงดอกดูออกในคำว่ารักที่เธอบอกเธอหลอกหลอกให้ฉันเชื่อในเธอแต่สุดท้ายเธอก็ไปกับ